สวัสดีครับ พบกับเอ็มสายบุญนะครับ วันนี้พบกับวัตถุมงคลอีกหนึ่งรุ่นของหลวงพ่อรวยวัดมาบตาพุดครับ กับเหรียญรวย 88 ครับจะสร้างเมื่อปี 2564 นะครับ รูปแบบเหรียญก็เป็นเหรียญรูปไข่พิมพ์นั่งเต็มองค์ของหลวงพ่อรวยนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นอักขระเลขยันต์นะครับ แล้วก็เขียนชื่อรุ่นว่าเขียนชื่อ ด้านบนว่าเมตตามหานิยมนะครับชื่อรุ่นอยู่ด้านหน้าว่ารวย 88 นะครับ ด้านหลังเหรียญก็เลขยันต์แล้วก็มีทุกเหรียญก็จะมีโค้ดหยดน้ำรอเรืออย่างนี้นะครับ แล้วก็โค้ด ตัวนะนะครับ เลขโค้ดนะสำหรับรุ่นนี้ก็จำนวนการจัดสร้างก็อยู่ที่เดี๋ยวไปดูจำนวนการจัดสร้างจำนวนการสร้างอยู่ที่ประมาณ 220 ลังนะครับ200 ลังนะจำนวนการสร้าง 200 ลังอ่ะมาดูรูปแบบเหรียญตัวอย่างที่ผมมีพอมีนี่ครับ อันนี้รูปแบบเหรียญนี้ก็จะเป็นเนื้อนวะนะครับนวะ ลงยาพื้นเขียวนะครับ หน้ากากเงินนะครับมาดูตัวไปโอ้โหนี่ครับ เนื้ออันนี้เป็นโอ้โหดูดิสวยนะ โอ้โหสวยมากเลยเนี่ยอันนี้เป็นเนื้อลงยาแดงนะครับเนื้อเงินลงยาแดงด้านหลังลงยาน้ำเงิน masterpiece โอ้โห ดูรูปประกอบนะด้านอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นเนื้อนวะลงยาแดงหน้ากากเงินนะครับ ก็มีนี่โอ้โหอันนี้เนื้อ 2K นะครับ 2K อันนี้ใบรายการครับใบรายการก็นี่ครับ ใบรายการก็มีทั้งรายการจองที่เป็นเนื้อเงินนะครับแล้วก็เนื้อนวะด้วยเนื้อเงินอยู่ประมาณ 2,600 นวะอยู่ประมาณ 1,200 บาทนะครับเนื้อ 3K ก็มีราคาจอง 600 นะชุดกรรมการก็มีครับราคาจอง 1,200 บาทรับพระ4เหรียญนะครับแล้วก็มีรายการรุ่นเนื้อรุ่นโชคเนี่ยราคาจอง 220 จัดสร้าง 200 ลังนะครับแถมชุดแถมยกลังก็ 3 องค์นะครับก็จะเป็นแบ็คโรเดียมแล้วก็ 2K 3K นะครับ แล้วก็ถวายหลวงพ่อก็จะเป็นเนื้อทองแดงมันปูนี่ตามนี้เลยนะครับ ร่วมบุญวันงานก็จะเป็นอะไรเนี่ยทองแดงผิวลุ้งแช่น้ำมนต์โอ้โหพิเศษไปอีก นะครับนี่อันนี้เป็นรายการรุ่นเนื้อรุ่นโชคนะครับ รุ่นเนื้อรุ่นโชคนะครับจัดสร้าง200ลังนะครับนี่ดู นะครับ1ลังก็มีนวะ2เหรียญนะครับนวะ2เหรียญ มีเนื้ออัปปาก้าอัปปาก้าอยู่มา199นะครับ ทองทิพย์ลงยาคุยพื้นก็มา199นะครับ แล้วก็399ทองทิพย์คุยพื้นลงยาสีประจำวันเกิดนะครับถ้าเป็นรายการ199จะลุ้น เลข1ถึงเลข49จะเป็นหน้ากากเงินด้วยนะครับนี่ เนื้อทองเทวฤทธิ์ ต่างๆนะครับมากสุดก็จะเป็น2รายการล่างสุดเลยนะครับก็จะมีเนื้อทองแดงเถื่อนทองแดง เป็นทองแดงซาตินนะครับ999กับทองแดงโบราณนะครับอันนี้ก็จะลุ้นหน้ากากเงิน ลงยาจีวรเลข1ถึงเลข99โอ้โหเลขคู่อะไรเยอะเลยนะต่อโค้ดนั้นโค้ดนี้นะครับ พิเศษสุดๆหน้ากากเงินก็เป็น option หลายๆเนื้อนะเลข1ถึงเลข49บางหน้ากากเงินก็เป็น หลากหลายรายการนะครับ เหรียญก็ที่ผมมีตัวอย่างครับมีตัวอย่างนี่ก็เป็นนี่ผิวลุ้งเลยไหมครับ ก็รุ่นนี้ก็ใบรายการติดมาชัดเจนนะครับนี่ครับอันนี้ รายการที่45นะครับ45เราดูกันเนื้ออะไร45ก็เป็นทองทิพย์ผิวลุ้งลงยาพื้นแดงครับ อันนี้ทองทิพย์ผิวลุ้งนะลงยาพื้นแดงโอ้โห ความสวยถือว่าโอเคเลยนะครับแล้วก็มีนี่ครับ อันนี้เนื้ออาบเงินนะครับอาบเงินลงยาจีวรนี่อันนี้อาบเงินลงยาจีวรนะครับ สุดท้ายมีตัวอย่างก็จะเป็นเนื้อทองแดงซาตินที่รุ่นออปชั่นเพียบเหมือนกัน นี่ทองแดงซาตินนะครับ วันนี้ก็ขอให้ทุกท่านและครอบครัวประสบแต่ความสุขความเจริญนะครับก็ใครสนใจบูชาวัตถุมงคลรุ่นไหนก็ติดต่อที่ เฟซเอ็มสายบุญได้เลยหรือ Line ID ได้เลยนะครับวันนี้ก็ สวัสดีครับ